สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดของ ที.อาร์.คาร์นะคะ อาณาจักรโชว์รูมรถยนต์มือสองที่มีรถให้เลือกกว่า 500 คัน วันนี้เราอยู่กันที่ ที.อาร์.คาร์เสรีไทยสาขา 2 กับบรรยากาศในช่วงยามเย็นนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าฝนก็ใกล้กำลังจะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไลฟ์นี้จะพาไปชมรถสวยๆที่ ที.อาร์.คาร์กัน พี่ๆกำลังมองหารถรุ่นไหนอยู่นะคะ ขอเรียนเชิญที่ ที.อาร์.คาร์นะคะของเรานะคะ มีรถให้เลือกกว่า 500 คัน รถสวยคุณภาพดีในราคามาตรฐานก็ต้องที่ ที.อาร์.คาร์นะคะ ลมแรงมากนะคะ ช่วงนี้แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะพาไปชมรถสวยๆกันนะคะ ก่อนอื่นเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนจะมีพายุเข้านะคะ ก็
ใช่
ลมแรงมาก
ดูจากผมพี่โนก็คือรู้เลยว่าที่ลมแรงมากแต่ทีอาคาคือไม่หวั่น
ถูกต้อง ไม่หวั่นนะคะ เพราะรถของเราสวยทุกคัน ลมแรงแค่ไหนรถสวยทุกคันนะคะ เพราะรถทุกคันของเราคัดมาแล้วเรียบร้อย เริ่มต้นกันที่คันนี้กันก่อน ช่วงนี้หน้าฝนไม่รู้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่ ขับไปทำงานนี่ต้องบอกเลยว่าบางทีเลิกงานเนี่ยฝนชอบตก
ฝนตกทันที
จัดรุ่นนี้ไปได้เลยผ่อน 5,000 กว่า
โอ้โห
มือแรกประวัติเช็คศูนย์นะคะสำหรับ Toyota Vios ผ่อน 5,000 กว่า
ผ่อน5,000ไม่ต้องเปียกฝนแบบนี้แล้ว
ไม่ต้องเปียกฝนเลย
แล้วเราเป็นผู้หญิงคือไม่ต้องกลัวผมพันกันแล้วลงมา
ถูกต้องเข้าไปในรถนี่ผมไม่พันกันแล้วถูกต้องนะคะ
สวยเหมือนเดิม
นี่เลยคันนี้สีสวยมากๆ สีบรอนซ์เงิน สีเดิมบางทั้งคันเลย
มีอินโนวาไหมคะ
ได้เลยค่ะอินโนวาเรามีให้เลือกหลายคันเลยนะคะสำหรับอินโนวาคันนี้เป็น Toyota Vios ผ่อน 5,000 กว่า เดี๋ยวหลังจากจบ Vios นุพาไปดูอินโนวา
ได้เลยค่ะ
นี่
โอ้โหคะแนนคือสวยมาก
โอ้โห เป็นสี rose gold นะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ที.อาร์.คาร์จัดมาให้นะคะ ผ่อนเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง
ผ่อน5,000สบายใจฝนจะตกกี่โมงแล้วแต่ไม่สนใจ
ไม่สนใจเลยค่ะ
ใช
ฝนตก่แดดออกเราไม่กลัวเราไม่หวั่นนะคะ เพราะเรามีรถ Vios สวยๆจาก ที.อาร์.คาร์กันนะคะ นี่ด้านหลังค่อนข้างกว้างเลยค่ะ พื้นที่ให้มาโอ้โห เรียกได้ว่านั่ง 3 คนแบบสบายๆเลยนะคะ จะไปกับครอบครัวหรือว่าใช้งานเป็นหนุ่มโสดสาวโสดก็ยังได้เลยค่ะ
สบายเลย
ด้านท้ายไฟท้ายเป็นแบบเส้นเรียวยาวแบบนี้สวยงามลงตัวมากๆนะคะ
ว้าว
พร้อมกับโลโก้ Vios แล้วเขาก็มีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดแบบนี้นะคะ
ใช่แล้ว
ค่อนข้างสวยเลย และสีคือสวยมากยิ่งโดนแสงยิ่งสวย
ใช่แล้ว ใช่สีในกล้องคือสวยมากนะคะพี่ๆแต่จะบอกว่าในกล้องสวยขนาดนี้ของจริงสวยกว่าอีก
นี่เลย ของจริงสวยกว่านะคะสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาท
ว้าว
พร้อมโปรโมชั่นออกรถเพียง 999 บาท
ใช่แล้วค่ะ
สนใจรุ่นนี้capture หน้าจอทักมาได้เลยนะคะ
ทักเข้าได้เลยนะคะ
แต่ก่อนอื่นเลยนี่ขออนุญาตพามาชม Toyota Altis
เอาติสไฮบริดนะคะ
โอ้โห เรียกได้ว่าสวยงามมากๆนะคะสำหรับ
วันนี้ก็มีลูกค้ามาเซ็นปุ๊บแล้วรถกลับปั๊บเลย
Altis Hybrid โอ้โห เรียกได้ว่ารวดเร็วทันใจ
ใช
รับร่ถกลับภายในวันนะคะ
ใช่แล้ว
Altis เนี่ยเฉพาะที่ส่งมอบพรุ่งนี้น่าจะมีประมาณ 5 คัน
โอ้โหแค่เอาติสนะโอ้โห
เฉพาะโฉมนี้ถูกต้องขายดีมากๆ เพราะว่าเป็นรถที่ดีไซน์สวยอยู่แล้ว เป็นแบรนด์ยอดนิยมอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
และยิ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมัน
ประหยัดสุดๆดีไซน์สวยแบบนี้เลย
ถูกต้อง นี่เลย ดีไซน์สวยและด้านหน้าของเขาไฟหน้าแบบเรียวยาวแบบนี้เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ตัดมาด้วยเส้นโครเมียมแล้วก็ไฟ daytime running light นะคะพร้อมกับตาสีฟ้ารุ่นนี้ผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาท
ว้าวผ่อน
นะคะเรามีโปรโมชั่นออกรถเพียง 999 บาทนะคะมาดูที่ภายในกัน ภายในเป็นอย่างไร โอ้โหนี่ อย่างแรกเลยนะคะสำหรับภายในรุ่น Altis รุ่นนี้เขาจะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮมีให้นะคะแล้วก็มี
ว้าว
wireless charger ด้วยนะ
โอ้โหคือไม่ต้องใช้สายชาร์จเลย
ไม่ต้องใช้เลยนะคะสามารถที่จะวางโทรศัพท์ไปตรงนี้ได้เลยค่ะจะมีไฟส่องสว่างเล็กๆให้เราเห็นในที่มืดนะคะรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ได้ปุ่ม
อ๋อ ค่ะ
Push Start มาให้
ใช่แล้ว
หนังแบบนี้แล้วก็หน้าจอ touch screen นี่เลยเชื่อมต่อระบบต่างๆได้เลยนะคะ audio อะไรต่างๆและรุ่นนี้เขาจะได้เป็นระบบแอร์แยกแบบ Dual Zone สามารถปรับได้เลยเราอยากได้องศาประมาณเท่าไหร่
ว้าว เท่าไหร่ไม่ต้องตีกันแล้วคนหนึ่งร้อนคนหนึ่งหนาว
ซ้ายขวา ซ้ายขวาได้เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ นี่ เล่มคู่มือต่างๆก็มาพร้อมกับ รถแล้วนะคะ อันนี้ก็เบาะหนังแน่นฟูแบบนี้ นี่ดูง่ายๆดูเบาะคนขับได้เลยค่ะว่าใช้งานหนักแค่ไหนนะคะแล้วก็
ใช่สภาพคือดีเลย
ถูกต้องพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแบบนี้นะคะสภาพคือดีมากๆ
ใช่แล้ว
สามารถที่จะควบคุมแยกแบบซ้ายขวาได้เลยนะคะรุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์
ค่ะ
ที่วางแก้วอะไรต่างๆเขามีมาให้ครบนะคะกับ Toyota Altis ได้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด
ว้าวประหยัดน้ำมันด้วย
ประหยัดน้ำมันดีไซน์สวยด้วยนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 529,000 บาทนะคะเป็นปี 2020 วันนี้ทีอาจัดให้เพียง
ว้าว
529,000 บาทนะคะผ่อนประมาณ
ค่ะ ผ่อนไฟฟ้าด้วย
8,000 กว่าบาทว้าวเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆ
ใช่
เขาให้ออปชั่นมาจัดเต็มแบบนี้นะคะพี่ๆสนใจทักมาได้เลยค่ะ มาเดี๋ยวดูเบาะแถวหลังกัน อย่างแรกเลยนะคะจากที่นุกเข้ามานั่งปุ๊บรู้สึกว่าเบาะแถวหลังค่อนข้างกว้างมากๆพื้นที่แล้วก็นั่งนี่สบายมากๆเบาะของเขาแน่นฟูค่ะ
ใช่แล้ว
แล้วเขาก็มาพร้อมกับนี่
มีที่วางแขน
ที่วางแก้วนะคะที่วางแขนตรงนี้มีให้
ครบเลย
ระบบแอร์ให้2ตำแหน่งแบบนี้
ที่โชว์รูมคาล้อแม็ก
สามารถปรับได้เลยนะคะนี่สวยงาม ครบจบ คันนี้เลยนะคะอ่ะปกติได้เลยนี่
ที่แล้ว
เบาะหนังแน่นฟูแบบนี้ ค่อนข้างกว้างให้มาคือครบเลย ด้านท้ายของเขานะคะไฟท้ายก็เป็นแบบเรียวยาวแบบนี้นะคะตัดมาด้วยแถบโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ที่เป็นสีฟ้าเนาะแล้วก็พื้นที่เก็บสัมภาระไหนขอดูหน่อย
ว้าว
โห สภาพคือใหม่กริบสวยสะอาดแบบนี้เลยนะคะ กับ Toyota Altis รุ่นนี้จะเป็น 1.8 ไฮบริดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ราคาอยู่ที่ 529,000 บาท
ว้าวราคาดีมาก
ผ่อนที่ 8,000 กว่าบาท สนใจรุ่นนี้ทักมาได้เลยค่ะ มาเดี๋ยวเราเข้ามาที่ด้านในกัน ที่โชว์รูม ที.อาร์.คาร์ของเราคือมีรถให้เลือกเยอะมากๆไม่อยู่ที่ประมาณ
คันนี้ไม่เท่าไหร่คะ
100,000 หลักพันค่ะ
แสนหลักพัน
ใช่แสนหลักพัน เป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์นะคะ รถมีการเข้าศูนย์ตลอดเลย เดี๋ยวเราไปด้านนู้นกัน เพราะว่าฝนค่อนข้างแรง
ตกแรงมาก
นี่ใช่แล้วฝนมันก็พายุเข้าเนาะแต่ว่าพายุเข้าแค่ไหนก็ไม่หวั่น
เพราะเรามีรถสวยๆให้เลือกกว่า
500 คัน
500
มีรถสวยๆให้เลือกกว่า 500 คัน
ใช่เราจะไม่ต้องกลัวเปียกฝนตากแดดแน่นอนนะคะพายุจะเข้ากี่โมงกี่ยามก็ช่างเพราะว่าเรา
ถูกต้อง ไม่กลัวเลย
มีรถแบบว่าสภาพดีคุณภาพดี
ใช่แล้ว โอ้โห โซนนี้เรียกได้ว่ามีแต่โซนรถหรูๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย Honda Accord Camry Benz นะคะ รุ่นนี้สวยมาก โดนแสงนี่ยิ่งสวยเลยนะคะ กับ Honda Accord 2.0 Hybrid นะคะ คันนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่ล่าสุด จัดไว้ว่าจะทำรีวิวให้พี่ได้ชมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ได้ชมกัน
ใช่แล้ว ดีไซน์สวยภายในกว้างขวางนั่งสบายมากๆนะคะ กับ Honda Accord รุ่นนี้ ถ้าเป็น Honda Accord เรามี ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 719,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000 บาท โฉมใหม่ โอ้ เปิดได้ อ่ะ นี่ภายในเป็นสีดำแบบนี้สวยมากๆ โอ้ให้มาเรียกได้ว่าครบครันมากๆเลยนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าแน่นฟูแบบนี้ค่ะ Memory Seat มีให้นะคะพวงมาลัยแบบ multifunction แบบนี้ หน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่เขามีมาให้นะคะ หรือว่าจะเป็นคอนโซลกลางออกแบบมาดูดีมากๆ
ตัวนี้ไฮบริดไหมคะไฮบริดไหมคะ Accord ไฮบริด
คันนี้เป็นไฮบริดนะคะ ใช่แล้วสวยมากๆค่ะ
ใช่แล้ว
อ่ะ ด้านหลังนี่เลย ระบบแอร์ให้2ตำแหน่งนะคะ พร้อมกับช่องชาร์จ แล้วก็จะมีเบาะหนังด้านหลังนะคะ ค่อนข้างกว้าง เบาะสามารถพับได้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้
คอร์สมีไหมคะ
คอร์สใช่ไหมคะ คอร์สโคโรล่าคอร์สมีค่ะ มีเลือกหลายคันเลย
ใช่ราคาเริ่มต้น
ตอนนี้มี เริ่มต้นเพียง 599,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 10,000 บาทค่ะสำหรับโคโรล่าคอร์สราคาดีมากๆนะคะ อ่ะ มาดูกันที่ โอ้โห
เราตัว GT Sport มีมาไหมคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างนำเข้ามานะคะ สำหรับรุ่นสปอร์ต
ใช่ GR Sport กำลัง
ใช่นี่นะคะสำหรับภายในค่อนข้างกว้างเลย ให้มาสภาพแบบกริบมากๆใหม่มากๆนะคะรุ่นนี้ โอ้โหได้ไปนี่คุ้มค่ามากๆและยิ่งเป็นไฮบริดยิ่งประหยัดน้ำมัน
ใช่แล้ว
กับ Honda Accord Hybrid คันนี้นะคะสีสวยมากๆเป็นรถที่ดูดีมากๆซึ่งรุ่นนี้เรามีเข้ามาเฉพาะไฮบริดก็2คันเพราะว่าด้านหน้ามีอยู่คันหนึ่งนะคะสำหรับ Honda Accord หรือจะเป็นสีเทาเข้มสีเทาเข้มเราก็มีนะคะรุ่นนี้ 1.5 Turbo EL เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแรงแต่ประหยัดน้ำมัน 190 แรงม้าให้มาเลยกับคันนี้นะคะทะเบียนก็สวยรถก็สวยมือแรกเช็คศูนย์ด้วย อ่ะเดี๋ยวเราพบเจออีกทีในพรุ่งนี้นะคะ ใช่ค่อนข้างแรงนะคะเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้800,000ก็ เดี๋ยวนุกดูให้นะคะ เดี๋ยวไปชมภายในกัน คันนี้คือรถเพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลย นะคะนี่ โอ้โห ใช่แล้ว
ข้างนอกเสียงดังนิดนึงคือว่าฝนตกหนักมากนะคะแล้วก็พี่ก็จะเห็นเลยว่าคือน้ำฝนนี่คือแรงมาก
ถูกต้องคันนี้จะเป็นปี 2020 นะคะราคาอยู่ที่ 809,000 บาทค่ะ
ว้าว
809,000 บาทภายในกว้างนั่งสบายแบบนี้ wireless charger ทุกอย่างมีให้ครบนะคะ นี่พื้นที่เก็บสัมภาระให้มานี่ที่เก็บของตรงกลาง
ใหญ่มาก
เขาให้มาครบถูกต้อง มีโหมด EV โหมดการขับขี่ทุกอย่างมีให้ครบนะคะสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวเราพบเจออีกทีนึง
ค่ะ
ในพรุ่งนี้เรามีไลฟ์สด2ช่วงเวลานะคะช่วงแรกคือเที่ยงเป็นต้นไป
ร้านอยู่ที่ไหนคะ
แล้วก็ช่วงเวลาที่2 4:30 เป็นต้นไปไลฟ์สดทุกวันเลยนะคะไม่มีวันหยุดเลยค่ะร้านอยู่ถนนเสรีไทยนะคะระหว่างซอยเสรีไทย 46 และ 48 ติดโชว์รูมโตโยต้านะคะเปิดให้บริการทุกวันเลยค่ะอยู่กรุงเทพนะคะ ซอยสาขาแรกอยู่ที่เสรีไทย 73 และสาขาที่ 2 ที่เราไลฟ์กันอยู่ตรงนี้เสรีไทย 46 และ 48 ค่ะหากสนใจสามารถทักข้อความมาได้เลยนะคะหรือว่าโทรเข้ามาที่ 0989526939 นะคะเดี๋ยวไลฟ์นี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนพบเจออีกทีนึงในพรุ่งนี้นะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์ค่ะสวัสดีค่ะ